กุ้งจ้ะ ดองน้ำซีอิ๊วหวาน เกาหลีต้องกินกิมจิแล้ว ลุย สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตาลได้เมนูเกาหลีจ้ะ คือตาลเบิ่งซีรีส์เกาหลีแล้วตาลก็เห็นเขากินแบบ นี่ ใส่ตะเกียบใส่ห่อห่อผักกินตาลก็เลยอยากกินกันเลย นี่ จัดมาเลย เป็นแซลมอนดองซีอิ๊วกับกุ้งจ้ะ กุ้งและแซลมอนดองซีอิ๊วราดจับฉ่ำๆกับกุ้งจ้ะนี่ ดองน้ำซีอิ๊วหวาน กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ อันนี้เป็นเครื่องเคียงค่ะ เป็นอ่ากิมจิจ้ะ แล้วก็มันตาลสิห่อกับอันสลาย สลายแผ่น นี่ แล้วก็ข้าวสวยจ้ะ มา กับผักกาดหอม นี่ ข้าวตาลเตรียมไว้แล้ว อันนี้เอาถ่ายรูปเอาไว้หั่นละเดี๋ยวก็ได้กินอยู่จ้ะ มา เดี๋ยวห่อผักเนาะ กาดหอม เมี่ยงเกาหลีไปดิห่อมันทั้งอันนี้เลย ตักข้าวจากนี้ก็ได้ นี่ เมี่ยงเกาหลี เริ่มที่กุ้งก่อนเนาะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆใส่ลงไป นี่แล้วก็ใส่กระเทียมเลยจ้ะพร้อมแล้วหลายขั้นตอนราดน้ำจิ้มหน่อยสักนิดนึง จะได้กลมกล่อมพร้อมแล้วจ้ะ มาอิกุโตมจิคำสมิดาตันเบาไปถึงได้ไหมเนี่ยอืมอืมอืมอร่อยอ่ะขาดไม่ได้กิมจิอืมเกาหลีต้องกินกิมจิแล้วอืมครับใส่สาหร่าย บ่ได้เอาชุดฮันบกมาใส่นำเนาะ <laughs> เขาเอิ้นชุดหยังชุดฮันบกวะ คำต่อไปเป็นแซลมอนดองจ้ะ ใส่กระเทียม คำนี้เดี๋ยวเอาพริกด้วยจ้ะ พริกตะมุตะมิ เช่นเดิม ราดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย พร้อมแล้ว คำที่สอง ลุย อืม อร่อยมากจริงๆ คำใหญ่เลยได้จ้ะพี่น้อง มันยัง อร่อยกินคำใหญ่ๆ ความเป็นกุลสตรีบ่มีอยู่แล้ว แฮ่งบ่มีเลยบัดนี้ จิ้มอร่อย เดี๋ยวคำนี้ใส่กิมจิลงไปด้วย นี่ ส้มผัก ส้มผักเกาหลี กิมจิ มาตะมุตะมิติมีแต่นา ลุยเลยค่ะ อืม อร่อยมาก เมี่ยงเกาหลี กินอยู่แล้วนะ สาหร่าย ตันมักซื้อมากินเล่น เวลาแบบ เบิ่งทีวีจั่งซี้ เอาไปเป็นอันขนมกินเล่น โรยงาด้วย ใส่กระเทียมน้ำแซ่บ ห่อนิดนึง เสร็จแล้วก็มุมเลยจ้ะ อ๋อ กิมจิจันซื้อในเซเว่นจ้ะ อันเนี้ยอร่อย ไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่เค็มเกินไปกำลังดีเลยจ้ะ กินกับเครื่องเคียงแซ่บ กินเล่นกันน่าจะแซ่บเด้ สูตรต้นตำรับนะจ๊ะต้องเป็นแบบนี้ ตันตัดหัวออกแล้ว กิมจิผักกาดขาวยี่ห้ออะไรวะ ตันตัดยี่ห้อออกจ้ะ ทำแบบนี้ไปก็ได้น่าจะไม่ขายทุกเซเว่นจ้ะ น่าจะมีแค่ยี่ห้อเดียวแหละ อืม อร่อย เว้าถึงของเซเว่นนะบางอย่างอะแซ่บอีหลีแซ่บกว่าซื้อของนอก ตันเคยอั่น คุยกับพนักงานเซเว่นเพิ่นทำหน้าที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเดินทางไปหลายหลายจังหวัด แล้วก็ไปชิมอาหารต่างต่างที่เขาลือกันว่าแซ่บ แล้วก็สิเอามาเสนอบริษัทหยังประมาณเนี้ยจ้ะ อืม แล้วก็ยังไปติดต่อเขาเพื่อแบบ ซื้อสูตรหรือว่าให้เขามาแบบไอ้นี่นำ เพราะฉะนั้นอั่นพวกน้ำพริกพวกอาหารบางชนิดอะแซ่บอีหลี ถ้าแบบบ่ติดว่าแช่แข็งอิหยังซี้จ้ะถือว่าอร่อยเลย ล่าสุดตันเห็นขายยำ แต่บ่ได้ลองจ้ะมันมันมันบ่เป็นตาสดใหม่ตันก็เลยบ่ได้ซื้อ มาลุยอันนี้กุ้งจ้ะคำเนี้ย อืม อืม เกาหลีเขาสิเอาผักกาด มาใส่ปากจั่งซี้แล้วก็คีบเนื้อย่างอย่างนั้นใส่เข้าไปเลยเป็นตาแซ่บตาแซ่บ เป็นการกินที่เร็วทันใจ พอๆกับกินนั่นแหนมเนืองปลาเผาเนี่ยจ้ะ ห่อหลายหลายอย่าง แต่มันก็แซ่บนะ คุ้มค่าไปเลย คุ้มค่าสำหรับหลายขั้นตอน ลืมใส่หยังเนาะ อืม ข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นจ้ะ ข้าวญี่ปุ่นน่ะกินกับพวกจั่งซี้แซ่บ กินกับกุ้งเผาก็แซ่บข้าวญี่ปุ่น อืม ขาดไม่ได้กระเทียมกับพริก มันสิมีดองน้ำปลากับดองซีอิ๊วหวาน อันนี้คือดองซีอิ๊วหวานจ้ะ ส่วนดองน้ำปลาตาลเคยชิม มันเค็มแหม อันนี้แซ่บกว่า กินไปแล้วในหัวก็ร้องเพลงอีตึมมือตื้อตื้อยิงไปนำ ที่มันอยู่ใน TikTok อ่ะ อืม มา คำนี้เพื่อทุกคน มุมเลย อือ อืม กินคือเกาหลี เราเกาหลีนะตอนเบิ่งซีรีส์เบิ่งหนัง กินโชจูกับข้าวกับเนื้อย่างกัน อืม ตาลลองชิมเบิ่งไอ้โชจูอะ มันขมปี๋สำหรับตาลแล้ว ตาลคิดว่ามันบ่เหมาะกับการกินนำข้าวหรือว่ากับเนื้อย่าง ตาลบ่มัก แต่ว่าบ้านเขาอากาศหนาวเขาอาจจะต้องกินเพื่อแบบ ให้ร่างกายมันอบอุ่นขึ้นเนาะ บ้านเรากินแล้ว อื้อหือ แฮ่งร้อนแฮ่งกินไปเลย กินแล้วเต้นอย่างเดียวเดะ บ่ได้สร้างความอบอุ่น สร้างความบันเทิงว่าติ อ่ะเดี๋ยวใส่สาหร่ายสองแผ่น จะได้หนาๆ ตามด้วยข้าวญี่ปุ่นของเรา มาครับนี่ กุ้งกับแซลมอน ใส่น้ำกันเลย โรยงาเยอะๆ เอาไม่หอดเขาโอ้ขอโทษด้วยค่ะ อืม แล้วก็กระเทียม เวลาตาลบอกคำว่ากระเทียมหมามันสิหันเบิ่งมันนึกว่าตาลเอิ้นมัน นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดราดเลย มา คำบักเอฟ อืม โอเค กิมจินี่กินกับนั่นก็แซ่บแล้วตำบักหุ่ง ตำเคยเอามากินน้ำตำบักหุ่งแต่แบบเออมันแซ่บดีเว้ย บ่ฉุนวาซาบิแห้งพร้อมจ้ะอันเนี้ย ครับ เพิ่งลองครั้งแรกคือกันถูกใจ มา ปิดท้ายงาน ส่งคลิป ส่งท้ายค่ำคืนนี้ สองสหาย ตันอาจสิกินบ่ถูกวิธีเด้อพี่น้องเพราะว่าตันก็บ่ได้รู้วัฒนธรรมเพิ่นตันกินเพราะว่าตันเห็นมาจากในซีรีส์จากในหนังซี้จ้ะถ้าตันกินผิดตันก็ขออภัยเนาะ อืมคนเกาหลีมาหมู่เขาอาจจะอืมอีนี่มันกินหยังของกูวะอะไรเงี้ย <laughs> มาปิดท้ายค่ำคืนนี้จ้ะ อืม อืม คนเกาหลีมาเบิ่งเขาอาจ <laughs> กินไปทั่วทีปวะ ตอนกินมาแบบ จำจากในอั่นซีรีส์มาจ้ะ อาจสิมีผิดบ้าง หรือว่าบ่ถูกต้องตาลก็ต้องขออภัยเนาะค่ะ อืมแซ่บๆจ้ะ เมี่ยงเกาหลี <laughs> ไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสินั่งกินต่ออยู่ แต่บ่อยากให้คลิปมันยาวจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการรับชมนะคะ ฝากกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามให้ตาลด้วยค่ะ กดกระดิ่งนำเนาะจะได้บ่พลาดคลิปที่ตาลลง เพราะว่าบางทีตาลตื่นสายตาลอาจสิลงคลิปช้านี่จ้ะ ถ้าผู้ใดกด อ่า แจ้งเตือนหรือว่ากดกระดิ่งไว้สิได้รู้ว่าตาลลงคลิปแล้วจ้ะ ไปแล้วค่ะ ลืมมาสิเว้าหยัง สวัสดีค่ะ